สวัสดีครับ พบกับ Tiger Min TV อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวของยำยำนะครับ เส้นใหม่ นะครับ เป็นเส้นใหญ่เหนียวนุ่ม แซ่บแบบไทยๆนะครับ อันนี้เป็นรสต้มยำกุ้งน้ำข้น นะครับ ตัวนี้ห่อ10 บาทนะ ตอนนี้แต่ว่าในเซเว่นอ่ะแถมด้วย แถมสแตมป์ด้วย นะครับ ต้ม5 นาทีนะอันเนี้ย มา2รสชาติเลย ต้มยำกุ้งเหมือนกัน มีน้ำข้นกับน้ำใส นะครับ เหมือนกัน เป็นเส้นใหม่นะครับ เส้นแบบใหม่ นะครับ เส้นใหญ่เหนียวนุ่ม แต่ต้องใช้การต้มนานนิดนึงนะครับ 5 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ใช้เวลาต้ม5 นาที เดี๋ยวขอดูครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนเขาบอกให้คนเป็นครั้งคราว5 นาทีนะ โอ้โห นานเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนมัน ใกล้สุกแล้วกัน <coughs> ระหว่างต้มผมก็จะใส่นี้ด้วยนะครับ ผัก ก็แล้วแต่ว่าชอบกินผักอะไรนะก็ใส่เข้าไป มันก็จะได้พอดีแหละ 5 นาทีผักก็นิ่มพอดี นะครับ บางคนชอบกินผักนิ่มๆก็จะต้มนานๆ ต้มนานๆ เส้นมันจะใหญ่กว่าปกตินะ ถ้าดูแล้วเนี่ย ก็จะหนาและเส้นใหญ่กว่าปกติ มันต้องใช้เวลาต้มที่นาน วันนี้เป็นเครื่องปรุง เดี๋ยวใส่ไปเลยทั้ง2อัน เพราะว่ามันต้มยำเหมือนกัน กินผักออกมาละ ครับ ผักต้ม เดี๋ยวผมก็จะใส่ไปเลยนะครับ ตัวของ เครื่องปรุง กลิ่นต้มยำมาเลย กลิ่นเปรี้ยวขึ้นจมูกเลย ไปอยากลองก็ซื้อเซเว่นได้ตอนนี้ มันมี ได้สแตมป์ด้วยนะครับก็ซื้อมาลองกินได้หรือซื้อเก็บไว้ตอนสิ้นเดือนก็ได้นะครับตอนนี้ ยังต้นเดือนอยู่ก็อย่าเพิ่งกินมาม่าไม่ดีไม่ดี เราต้องเก็บมาม่าไว้กินสิ้นเดือน ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกอะไรนะ ที่มันทำให้แบบแดงๆเนี่ยพริก เผา ใส่เข้าไปนะครับ ถ้ามีไข่ด้วยก็ดี ไข่นี่ก็ซื้อเก็บไว้นะครับที่บ้าน เดี๋ยวรอมันใกล้เนี่ยเดี๋ยวมาอีกทีหนึ่ง พอได้ที่เนี่ยลองชิมดูก่อนเนาะลองชิมดูก่อน ผมว่ามันได้ที่แล้วแหละ มันเหนียวนุ่ม แล้วก็ใส่ไข่ นะครับ ลงไป บางคนชอบตีไข่ให้มันแตกก็แล้วแต่ ถ้าบางคนไม่ชอบอาจจะกินไข่แบบ ไข่แดงด้วยก็พยายาม ตะล่อมตะล่อมนะครับอย่าให้มันแตก ให้มันอยู่หมกในเนี้ยนะเดี๋ยวมันก็สุกเดี๋ยวผมมาชิมกันนะครับ อันนี้มาชิม เดี๋ยวผมชิมให้ สีของเส้น โฟกัสยัง นะครับ สีมันจะเริ่มออกใสเห็นใสๆนะเห็นปะนะครับ คือ ถ้าคนชอบ เหนียวด้วยเส้นที่เหนียว แล้วมีความ นุ่มนิดๆเนี่ยผมว่าอันเนี้ยตอบโจทย์อร่อยนะครับ แต่ถ้าคนไม่ชอบที่มันแบบ คือจะ ไอตัวเส้นมันใหญ่ใช่ปะ แป้งมันก็หนาขึ้นถูกไหมมันจะทำให้แบบคล้ายๆกับ มาม่าของเกาหลีอ่ะเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเกาหลีที่มันเส้นใหญ่ๆอ่ะแต่อันนี้มันจะเส้นเล็กกว่าของเกาหลีนิดนึง นะครับโอเคแล้วปิดนะครับ อันเนี้ยมีความรู้สึกว่า มันได้ความเหนียวแล้วก็นุ่มนิดๆนะครับ ก่อนที่จะเอาขึ้นเนี่ยให้ชิมดูก่อนว่าพอหรือยังนะครับเพราะว่ามันจะไม่เหมือนมาม่า นะครับมาม่าเนี่ย มันจะแค่3 นาทีถูกป่ะถ้าเลย3 นาที ไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เส้นมันนิ่มเลยใช่ไหมถูกไหมแต่อันเนี้ย มันถึง5 นาทียังไงจับเวลาด้วยแล้วก็ลองชิมดูก่อนว่าชอบหรือเปล่าถ้าไม่ชอบก็ต้มไปเลยต้มต่อไปนิดนึงนะครับแต่ถ้าชอบแข็งนิ่มๆ เหนียวเหนียว นุ่มๆนะครับ ก็5นาทีผมว่าก็โอเคแหละโอเคนะครับ ให้ต้มนะครับ ให้ต้ม อย่าใช้น้ำร้อนมาเทนะ ผมว่ามันจะไม่พอความร้อนของน้ำร้อนมันจะไม่พอทำให้เส้นมันสุก นะครับ เดี๋ยวท้องจะอืดเอานะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ ช่อง MNTV ด้วย ก็จะมารีวิวนะครับของอะไรพวกเนี้ยนะครับ ให้พวกเราไปหากินกันนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ